ถ้าหญิงสามัญชนคนหนึ่งจะสมหวังในชีวิตกับการได้เป็นเจ้าหญิง เพราะการแต่งงานกับเจ้าชายสักพระองค์ กลายเป็นซินเดอเรลล่าในศตวรรษที่ ยี่สิบ เมแกนคือตัวอย่างของคนรุ่นใหม่ที่สามารถก้าวไกลและประสบความสำเร็จในฐานะที่สูงส่ง แม้ในท้ายที่สุด เธอและพระสวามีอาจไม่เหลือบรรดาศักดิ์อะไรอีก อาจสะท้อนความคิด อุดมการณ์ หรือจุดมุ่งหวังของชีวิตในแบบอเมริกันชนทั่วไป การมีอิสระในชีวิตที่ไม่มีผู้บงการหรือออกคำสั่ง การเปิดเผยความต้องการได้อย่างอิสระ เธอคือผู้ที่มาปลดปล่อยเจ้าชายแฮร์รี่ออกจากโซ่ตรวนแห่งเกียรติยศที่ถูกกำหนดจากฐานะที่สูงส่งโดยชาติกำเนิด อย่างไรก็ตามบรรยากาศแห่งความเย็นชาที่เกิดขึ้นภายในราชวงศ์อังกฤษยังคงมีข่าวออกมาเรื่อยๆ ระหว่างเจ้าชายแฮร์รี่ในยุคแห่ง Sussex กับสมาชิกคนอื่นๆ หลังจากจบพระราชพิธีพระศพของเจ้าชายฟิลิป ล่าสุด แองเจล่าเลวิน นักเขียนพระราชประวัติชื่อดัง ชาวอังกฤษได้ให้สัมภาษณ์กับสื่อว่า เมื่อใดที่เจ้าฟ้าชายชาลส์ขึ้นครองราชย์แน่นอนว่าเป็นการเปลี่ยนแปลงครั้งใหญ่ของราชวงศ์ และก็อาจจะรวมไปถึงสถานะของดยุคและดัชเชสแห่ง Sussex ที่จะไม่ได้รับการเหลียวแลอีกต่อไป เรื่องนี้แม้ว่าจะยังไม่มีการ confirm ว่าจะจริงหรือไม่ แต่ก็มีแนวโน้มว่าอาจเป็นไปได้สูงว่าทั้งคู่อาจจะไม่ได้อะไรจากราชวงศ์อีก เพราะว่าเจ้าฟ้าชายชาลส์ต้องการประหยัดค่าใช้จ่ายของราชวงศ์ให้ลดลง เพื่อนำเงินภาษีของประชาชนไปใช้ประโยชน์ให้คุ้มค่ามากขึ้น แม้ว่าสมเด็จพระราชินีนาถเอลิซาเบธที่สองอาจไม่ได้ต้องการให้เกิดขึ้น เพื่อรักษาน้ำใจพระราชนัดดาก็ตาม นับตั้งแต่การจากไปของเจ้าชายฟิลิป บทบาทของเจ้าฟ้าชายชาลส์ในฐานะว่าที่กษัตริย์พระองค์ใหม่ก็เริ่มจะมีมากขึ้น ประกอบกับสมเด็จพระราชินีนาถเอลิซาเบธที่สองก็ยังอยู่ในช่วงเวลาของความโศกเศร้า ดังนั้นจึงไม่มีอะไรที่ผิดแปลกไป ถ้าเจ้าฟ้าชายชาลส์จะเข้ามาทำงานแทนพระองค์ ซึ่งอาจจะรวมถึงเรื่องการตัดสินใจที่จะลดขนาดของสถาบันกษัตริย์ด้วย ดังนั้นหากเรื่องนี้เป็นความจริง ถ้าเจ้าชายแฮร์รี่อยากให้พระบิดาเปลี่ยนใจ ในช่วงนี้ที่ยังอยู่อังกฤษก็อาจจะต้องปรับความเข้าใจกันครั้งใหญ่ ซึ่งในช่วงหลังจบพระราชพิธีพระศพพระอัยกา ก็มีข่าวออกมาแล้วว่า สามคนพ่อลูกส่งพูดคุยกันเพื่อยุติเรื่องราวบาดหมางกันนานกว่าสองชั่วโมงที่ฟร็อกมอร์คอตเทจ แม้ว่าจะไม่มีใครทราบว่าหัวข้อสนทนาของพวกเขานั้นมีอะไรบ้าง แต่ก็เชื่อว่าความสัมพันธ์ของพวกเขาก็อาจจะดีขึ้น และทำให้เจ้าฟ้าชายชาลส์อาจทบทวนเรื่องการเปลี่ยนแปลงอีกครั้ง หลังจากที่พระองค์ทรงขึ้นครองราชย์ แต่ถ้าเจ้าชายแฮร์รี่อยากออกไปใช้ชีวิตอย่างสามัญชน และทำงานหาเงินด้วยตัวเองจริงๆ ตามที่เคยออกมาประกาศ จากการลาออกจากการเป็นสมาชิกราชวงศ์ ก็คงไม่ใช่เรื่องใหญ่อะไร เพราะเป็นความประสงค์ที่พระองค์ต้องการอยู่แล้ว อย่างไรก็ตาม ในสายตาของสาธารณชนทั่วไป เจ้าชายแฮร์รี่กำลังสานฝันของตัวเอง หรือกำลังสานฝันของพระชายา บุคคลที่พระองค์ทรงรัก และพระองค์ถูกตราหน้าว่าเปลี่ยนไปภายหลังการเสกสมรส เรียกได้ว่าเรื่องราวของเจ้าชายแฮร์รี่และเมแกนมาร์เคิลยังไม่จบเพียงเท่านี้อย่างแน่นอน ยังมีเรื่องราวมากมายให้ติดตามได้รับชมกัน อย่าลืมกดติดตามและ ซับสไครบ์ กันนะคะ ขอบคุณค่ะ